เลยโยกเลยอุ้ยอู้จุกเบ อ่าอ่าหยอกน้องให้จ้าจ้าเอ๋ให้จ้าเอ๋หน่อย ไอ้จ้าน้องก็เป็นอันนี้ จ้าอีกดู ยังพัว จะได้จุ๊บอืม แพงบ่วินเนี่ยแพงบ่
เด้
ครับจูครับจูพี่น้องเลย
เด้
เอ้ยดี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 
เอ้ ยเราวินเนอร์
งามบ่ข้างในงามบ่มีแต่พอแก่แล้วมาอยู่ในฐานเนาะเอ้า
ใส่เบิ่งโอ้
เอาแล้ว บอกไปว่ามาพ่อกับยังเห็นพี่น้องเอ้ย
เอ้ยน้ำกินกับบ่มีตู้เปล่า
มาเปิดเบิ่งตู้เย็นรถบ่มีหยัง
ประเดิมห้องมีแต่เสื้อบ่มีแต่เสื้อมีแต่
เหมาะให้ทองคำรับจักหนึ่งเก็บ
หายทองคำเราจักดิ
แอ
ยังนี่
ดออกมา
ยังบ่ได้ทำความสะอาดเลย
เวฟ บ่มีหยังเลย
มีแต่เสื้อ <laughs> มีแต่เสื้อ
บ่มีหยังเลยบ่มีไอ้ตะกี้
เลย นาวินเนอร์
อันนี้บ่ได้ใส่ไฟให้
มาบุญยังบ่พาไปเจอแจ๊กเทียนาวินเนอร์
บอกให้พ่อบุญมาไปเลือกบ่มาชี้ยังลูก
อาซียังวิน บ่
ชี้ยัง
อาซียัง
อ้าวเว้ย
เอ้ อมาอยู่ปะ
ชี้ยัง
ฮะ มาอยู่ปะ
ชี้ยัง บอกดู
อาซียังลูก
จะให้ป้าเด้อป้าสีหลอนมาได้
ฮ่า
เป็นเดือนแล้วดูดูดูนั่นเด้อเป็นเดือนเด้อตู้ตู้ตู้นี่นี่
ลูกไถป้านะมาวิน
ดูบ่
วินเลย
ไปบ่เมื่อขายของป้าเอาเบียร์มาหลายซ้ำเมื่อคืนนี่
ห่านเอาเบียร์
ไปแก้วเบียร์มา อ่าแก้วเบียร์มาว่าสิไปขายเบาลาวสาวไทยหนีเมื่อก่อนบ่ได้ขายซ้ำขายไปเด้ขายบินได้บ่ดิ
ขายไปได้แบบนี้เนาะ โอ้ย
ลงบ่ลงบ่มา ห่าน แม่ตุ้ยจมอุ้มอยู่ เอิ้นแล้วอยู่ เอิ้นหยังตุ้ย
ตัวนั้นตุ้ย
ว้าวหยัง
นะ
จมอุ้มอยู่แท้
เจ้าเจ๊
หลานมาหาแล้ว
นานาเด้
ไปไปไปมาหาแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ยหลังจากไปงานแต่งน้องสาวของ ลุงเฮิมเบาเสียงเบาลี่เพิ่นเนาะ กะแวะมาหาแม่ตุ้ยอยู่พี่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะมันใกล้กันเนาะแวะมาหาน้องวินน้องวินเป็นยังลิน เอ้าเฮ้ยเอ้า กราบ เฮ้ย กราบเลยเหยียบขี้มันน่ะ กราบกราบสิครบคน โดยพี่น้องเอ้ยกราบสบายดีสวัสดีเด้อป้าลุงเด้อเนาะ
เด้
กินลาบซีนยังบ่แซ่บซอกับข้าวไม่ตุ้ยนะใช่เนาะ
น้องเด้น้องน้องไปเฮือนเพิ่น
ใช่น้องเด้ เอ้าเฮ้ยน้องบ่อยู่
เออ
แน่มาบ่เห็นน้อง
น้องไปเฮือนเพิ่นแล้วกี่นี่ขึ้นมาขึ้นมามามาแม่ถาม่ก่อนแม่ถามก่อน
แน
น้องไปเฮือนใหม่เพิ่นแล้ว
น้องเฮียแล้ว
เออจะไปทางไหนเด้ สบายดีนะสบายดี
<coughs> สบายดีตุ้ยจ้ะน้องไปแล้วบ่
สบายดีนี่ก็ดูพูดพูดเพิ่นห้องห้องห้องเพิ่นอยู่พุ่น
น้องไปเฮือนงาม
น้องไปเฮือนงามแล้ว
อ่าไปบ่ไปเบิ่งเฮือนงามน้องไปบ่ซะ เออบ่ซะ
มาไม่หอมก่อนไม่หอมก่อนไม่เมื่อยแล้วหลายมือแล้วไม่หอมมาเลยนะ
ห่าน ไม่ตุ้ยเติมพลังแน่อื
โอ้โหโอ้ย
มแพงแพงนั่นแน่แพงนั่นแน่
แพงทั้งกลุ่มเลยลูกแม่จะแพงทั้งกลุ่มเด้แม่จะแพงทั้งกลุ่มเด้
<laughs> บ่ได้ใช่ดอก
เออบ่บ่ไล่บ่ไล่ตัวนี้บ่ได้เนาะลูกเนาะ
บ่ได้ค่ะ
บ่ได้พังพังแม่ถามนี่นี่ปากแม่เบิ่นนี่
ปากปล่อยบ่น่ะ
แม่ปากพ่อ
ว้าย
เออแม่ปากป้อยด้วยแม่น่ะปากป้อย
ปากเปื่อย
อื
นะเจ้าเอายามาให้แม่ตุ้ยเด้อ
ม เนี่ยโอ้ย
เออ เออ
เห็นว่าโอเคเอาของผักไปให้พักประตูนะ
เออเห็นอยู่นึกว่าไผเด้นี่วะเอา
โอเคเอาขึ้นว่านที่มาตู้เอามาอันอันลูกวี่เอามาให้
เอาของกินขึ้นไปห่อไว้ประตู
เออลูกวี่เอามาให้ว่านนี่
น้องเจ้าสบายดีนะพ่อลูกสบายดีกันน้องดะไป
สบายดีพ่อแม่สบายดีจ้า
จ้า
เนี่ย
<coughs> มาหาน้อง
จะมาแต่ใส่ลูก
มาแต่งานแต่งจ้ะ
จะมาแต่ใส่ลูกอะ จะมางานแต่งว่าลูกว่า
มาแต่กินลาบซีนบอกเรา
ได้กินบ่ลูกละที่จะได้กินบ่ลูกละ
ได้กินแล้วจ้ะ
อ่า
มาดิน
อันมีน้องนิ้วไปเฮือนนั่นสะโกงเพิ่นเอามาชูกินน่ะ
อืม
กินมาช่วงค่ะ
ไปนั่งกินอยู่หันแล้วก็พากันเมื่อเนี่ยพอน้องเชื่อกับอาอาบุญก็ออกไปเลย
ออกออกได้
ออกไปแล้วแล้วก็เอารถเพิ่นมาเลยนี่เนี่ยขี่รถจักรเพิ่นมา
เออ อืม
เนาะเอาขี่รถจักรบุญมาเนาะฟัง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 บุญว่าเป็นอย่างเกาะบุญว่าน่ะ มาครบแล้วบ่
อืมมาตัว
โซ่เนาะลูกเนาะ
เนาะ
อืม
เนาะ
อือโซ่ ลูกบุญในโซ่อ่ะบุญในโซ่
มาครบแล้วเราจะไปเราจะไปซักยาบ่บ่นี่
อ่าวิน
อื
วินวินวินกะดื้อสามคืนวินนี่
ม <coughs> ว้ายไอ้คันคอพี่น้องเอ้ย
วินน่ะกะ วินนั่นให้ คนที่แปดโมงน่ะให้นั่น
<coughs> เป็นยังอะนะ
คืนคืนนี้บ่ได้บ่ได้บอกคืน
วันศิลบ่
คืนบ้านนี่บ่ฮู้วันชินคืนว่านนี่โทรหาป้ารัดแม่โทรหาป้ารัดแม่ตัวว่า
โทรหาประหลัดเห็นยังบาดนี่
พ่อ โทรหาพ่อกับพ่อแค่กับบ่เห็นบัดนี้พ่อแค่ก็ไป
เอ อ
พ่อแค่ก็ไปนี่พ่อบุญกับท่านได้มาบัดนี้เพิ่นให้ตั้งให้แล้วบัดนี้
ให้ดีรอบัดนี้ติ
หาหาหาใกล้ชองคืนแหงน่ะคืนนี้บ่ได้แหงคืนนี้
อืมเพิ่น
บ่ได้ไปใดคืนนี้ไอ้นั่น อุ้มทั่วเบิดในเฮือนนั่น
กระแตฮู้นี่อันกระแตเกิดมาเป็นคนฮู้ติ
เออ คนฮู้บัดสินอน
พอสองสามเดือนมาแล้วเปลี่ยนนิสัยเป็นคนให้แล้วบัดนี้
เออเป็นหักนะที่สายหักได้สามคืนแล้ว แต่คืนมือบุญเฮือนไม่เท่าแรงนั่นมือแต่บิด
โดย
คืนมื้อนั่นแหละป้ากาโทรหาพ่อตู้พ่อตู้ก็ว่าบ่ได้ยินคนหลายบนบุญน่ะเพิ่นว่าบ่ได้กาเพิ่น
อืมอืม ให้ติใช่เออน้องวินมาดูจักให้ยังน่ะ
ตัด สัตว์ตาดมาได้ก็ ห้องอยู่น่ะตัดตาดมาได้ก็เพิ่นเช่านำปัดเพิ่นเมื่อยคือป่างอไป
เพิ่นเมื่อยดิ
หาเออ
เพิ่นเศร้าอ่ะ
ทวด ทวดอีกคืนวานนี่บัดนี้เป็นอีกบัดนี้ เอ้าล่ะโทรหาพ่อตู้ก็บ่ได้บัดนี้นิ้วโทรหาพ่อตู้
เป็นหยังบัดนี้เนาะ มันสินนี่น่ะไปเป่าได้นะเซอ
นิ้วโทรมาแม่โทรมาแม่ตัวอะไร
เออเพิ่นเอื้อยเพิ่นเอิ้นพุ
อืม
นี่นี่เอาสีเสียนนะแม่ตุ้ยเมื่อแล้วลูกเพอลูกไอนะกลางคืนเพิ่นไอ เอาสีเสียนไปใส่น้ำกินอีกเด้อ แม่ก็ไอ
บัดบัดเช่าให้ในหัวอะไรเรา
ห่าน
ว่านั่น มาเช่าให้ในหัว
เพิ่นไปยังสะน่ะเพิ่นไปนอนเว้นอยู่พุ่นบ่คือว่าไปปัดเฮือนซานบ่
แค่ได้เพิ่นอุ้มไปค่อยขึ้นมาตนานพักเพิ่นว่าป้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 าเพิ่นชวนกับลูกเพิ่นกับน้องนิวป้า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 เพิ่นถึงเติบ
เอ อ ไปแต่เฮิงละ อืมว่าทางทานน้องมาก่อนด้อยเออน้องมาก่อนดูละ
อืม
ปู่ ยังเอิ้นน้องอยู่ <laughs> <laughs> มาเบิ่งปากมีตุ้ยเราเจ็บปากนะเป็นหยังแล้วนอนบ่พอบ่เราเจ็บปาก เอายา เอายาน้ำเมื่อน้องเจอเด้อมาใส่เด้อยาแก้ดอนในเศร้าเศร้าง่ายอยู่
อืมว่านี่เดินชนะนี่แล้วก็แม่ยิ้วไปว่าจะได้ใช้ในทอดไปถอกกันทั่วบ่
เด้อ เอ้าเฮ้ยไปบ่ไปดิน้องวินไปบ่ ไปจะไปไปไปเบิ่งเฮือนงามน้องวินว่ายังกระเตแล้วยังบ่ได้เห็นจักเทื่อ
นี่แต่บ่ไปเทื่อ
ไป <coughs> โดยไปบอกตุ้ยเด้อจะหน่อยหามาเด้อตุ้ยหาไปเบิ่งเฮือนงามวินกันเด้อ
เด้อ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 จะมาหาแม่อีกเด้อดูเพลงเด้อ
ไปหาวินนี่กันเด้อ
แม่เพลงเด้อแม่มาหาแม่อีกเด้อ
ดักแง้ว <laughs> โอ้ยกินงานแต่งเขาจนขี้แตกแง้วแห่ <laughs> ไปไปจะลงไปเบิ่งเฮือนงามน้องวินก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นพากันฮุบไปดินอยู่พุ่นเนาะ
อืม
มันเย็นบ่อยู่พุ่น
เย็นหมดเลยแล้วเพิ่นไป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 เพิ่นบอกกับลูกเพิ่น
โดยไปไปไปเบิ่งกัน สิงามส่ำใด
บิน
ไปพี่น้องเอ้ย
บิน
มาเบิ่งเฮือนงามมาอินเพิ่น
บินมาแล้ว
ลินมาแล้ววินลินมาแล้วเอ้า เราปิดประตู
ปักกี้
เราปิดประตูลินลงไข่โดด
กี้
ใช่
กี้
ไปจอดไปนี่ได้สักขี้ข้าน้ำข้าวนะ ฮึบ ไป อ่าใช้เอ้ยนี่เอิ้นดู
นิ้ว
นี่เว้ย
เลย
วินเอ้ย
เลย
นอนบ่
บัว
เอ้ยเชอมาแล้ว ว้าดพี่น้องเอ้ยพี่พอแค่ก็อยู่พี่พอดีนี่ฮอนเดดบาทนี่พี่น้องเอ้ยมาบ้านสวนเนาะ ใช่ เอ้าหยอกกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่พี่ จะปากจะปาก ใช่จะปากเด้อจะปากเด้อ มาเบิ่งเฮือนงามวินนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย ใช่ ปัง อุ้ยตื่นเลยโอ้ยน้องจะตื่นตรงนี้ จ้าเอพอจะเอิ้นบ่ได้ยิน
เอาเลย
เอา
จ้าก่อนเนาะพี่
มาบังพูดพูดทุจ่าทั้งนั้น เออบังกล้อง
จ้า จ้าจ้า
อุ้ยดิตึงๆอยู่พี่นี่
มากับ
บ่
กันนี่
กันมาหาตัวอยู่เที่ยงบ่เห็นเสร็จแล้ว
โดยสบายดีเด้ออ่ะสีวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สบายด สบายดีพี่เนย ถือกากล้องอาอินนะฮะ
ยังอีแม่บ่บ่ยังอีแม่
มายังเป็นอยากนอนนะฮะ
อยากนอน
อยากนอนบ่
อ่ะเสียงน้องเห็น
จะมานอนพี่บ่ลูกอะนะ
ฮะ
เพิ่นมานอนดินพี่บ่ถามแม่ตุ้ยว่าจักเพิ่นไปหยังเพิ่นเอามาปัดเฮือนบ่
เอามา นอนดินมานอนดินได้
โดย
ได้ค่ะป้าเอ้ยค่ะ
เอื้อยนิ้ว
ลูกเชื่อมาจะใช้ลูกนะ
เชิญมาแต่งงานแต่ง
เอาอันอันห้องนอก
<coughs> มุ่งไปลูกมุ่ง
มุงนอก เลย
มุ่งน้องบ่
มาใช้ลูกลูกมาใช้ ฮะ
มากินน้ำซีนบอกอาอินเนอะ
ใช่เราสินะ เราสินะ
เฮาบ่ได้มุกได้ใช่แล้ว
มากินแม่มาอุ้มน้องนะ
โดยพี่น้องเอ้ยใช้พ่อแขกก็เห็นรถพ่อแขกอยู่
มามา
พ่อแขกเลย
เอาไว้อุ้มมา
เห็นหน้าแล้ว ให้น้องอุ้มหน่อย
ก็จะอุ้มน้องพี่น้องไว้ บัววินเจ้าให้ยังพ่อเจ้าก็ไม่ตุ้ยว่าเจ้าให้
เพื่อนจะเป็นไปทางสามพื้นแล้ว
อืม
สามพื้นเนี่ยจะเป็นยัง
ไหนก็ยิ้มเป็นๆอยู่กะ
ตอนเว้นนี่ปกติได้ปะ
วันศิลเด้
โดย รายการผู้ดีผู้ดีมุ่งเลยนะแบบว่าซ้ำเก่าแต่ละมือนะหอดยามเลยนะ
อะไร ว่า เพลงน้องว่านะ
เฮ้ย
น้องให้ยังถามน้องอีลูกวินให้ยัง
อาถามวินถามวินไหม อาอยากอุ้มน้องบ
อ้าว
อย่ามาปีอ้วนนะมา
ชื่อให้บออันพี่เชอร์บ่มาอุ้มบ่จัก
แม่ในคิดฮอดพี่เชอร์อยู่นี่
ยอดพี่เชอร์
พี่เชอร์กับบ่มาหาหลายมือเลย
อึบ อึบ อืมระวังหัวเด้อ
แต่ว่าหัวแตกได้นี่
หัวเตะ
หัวแตกปาก
เจ๊เอ้าเอ้าเช็ดบาดดิเช็ดเหยียดออกแข้งนะเหยียดออก
วินเลยวินเลย
อ๋อตะแข้งมันเป็นมัดอยู่ นี่ ใส่เพชรกับน้องไงเราก็เลย
เช็คเลยเช็ค หันหน้ามาหาแม่พี่มามามาแม่สิอุ้มนำมา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาไม้มาเอาไม้เอาไม้เอาไม้
เอาไหมเอาไหม
อ่ะเห็นไม้เด้
อืม เอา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 
ป่าอุ้มวินเน
พาอั่น พาป้ามาเลาะชมเพื่อนงามดินี่ยังไม่ได้เบิ่งเลยพี่น้อยก็แต่แล้วอันพี่ดงพี่ดานี่
โดย
ยังไม่ได้เบิ่งน้ำอัน วินเนอร์เลย
แม่ นจ้ะ
ผู้ผู้สิมาบริบัติ
อืมผู้ทางนั้นกับพี่น้องเลย
เก่งที่เลยนี่
กลัวเรือนในอาบ่อันนี้บ่ฮะ
กดได้น้องวินมาดู หืม
เออ
อ่าตัวตามที่กวดได้กี่ฝุ่นหลายซ้ำอ่ะกวดลงลูกกวดลงกวดลงกวด
กลัวเรือนแน่โดยพูดไทย ใช่ใช่
กวดลงอืมงั้นน้องถือกี่ฝุ่นนะ
อื มเพิ่นจักความแท้เด้หลานสาวนี่มาลิ้นคู่มือแล้วหลานเด้อ
บ่ วันนี้ดินดินงามบ่งามบ่
น้ำ
งามอยากได้บ่ของดินนั่นโยดลงมาในของดินนะ
เออดินเอาบ่ลูก
ของดินทะลุลงมาแล้ว
เอาบ่แบบนี้ เอาบ่ เอาคือของน้องวินบ่
โอ้คักคักคักพี่น้องตั้งแต่เพิ่นใช้เพดานยังไม่ได้เข้ามาเบิ่ง
ยังไม่ได้เห็นบ่ป้าท่านได้มาบ่
ยังยังยังบ่ได้มา
อ๋อ
หากันมาพ่อนี่แหละ
โดย
งามเนาะอ่าหลอดไฟเพิ่นนี่
งามบ่สะ
ได้คูดอกอยู่บ่
โดยใส่ลองมึงดูสะ
น้ำเพื่อน น้ำเพื่อนคอยดอกเออลองดู
เอ้ยนิ้วนิ้วเปิดไฟให้ป้าเบิ่งแน
โด่ยน้ำเพื่อนโดด โอ้ยสี่ห้าดอกนี่ได้ดอกเดียวมันมันบ่โอ้งามไปนี่นี่
โดยนี่ นี่
ไอ้เจิมได้บอนมาอันนั่งดินนั่งหัวกันแล้ววันนี้พี่น้องเลย
โดยพอดีเนาะไว้บัดอันเฮามาอยู่พี่ก่อน
นั่ง โดยจักมือใดเพิ่นวางแผนเพิ่นสิมาอยู่เลย
โดย อ่าว่าพอทางพอบุญว่าให้อ้อมตะนางแล้วก่อนเพิ่นว่า
บ่ อืมใช้ตารางไหน
ยังบ่วางเวียกอยู่
อันนี้บ่
โดย อ้อมหัวอะไรกะกับทาสี
อ้อม เออข่อยยังไม่ได้เบิ่งเลยเอาหัว
โดย ทางพ่อแขกเพิ่นอันว่าพังรักเรียบร้อยแล้ว
เอาหัวไว้ เอ อ
ถ้าอันอ้อมตะนางกับทาสีเพิ่นว่า
เอาหัวไว้ ให้วินปลูกผักว่าวิน
โดย
ไอ้เจย
แบะได้ป้าคันบ่นั่นนะ
แม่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 
แบะขึ้นมา ทั้งแบะทั้งงัวเนาะแบบว่าขึ้นมาแบบ
หากะฟังรักหัวเนาะยังบ่มีอันตะนาง
โดย โดย กับถ่าทาสีก่อนพอบุญว่าเพิ่นยังบ่ได้วางเวียกอยู่เพิ่นว่าจะไปเอาตะนางมาใส่ก็ได้
โดย ยามนี้ก็สิเด็ดๆแน
เด้อ่
เฮือนน้องวินเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โดยจ้ะ
มายามมันเขียวๆนะสีอันบรรยากาศดีอยู่บ้านสวนนี่
โดย โดย
พอมา
ช่วงนี้หญ้าก็
แม่นพอตัดภาพมายามนี้เด้อโอ้ยผู้ตัดภาพไปหนองกบลุงจันทร์พวก
แห้งเบิดแล้วเนาะ อ๋อ
ไปขุดบางแน่น้ำมูน้ำหยังนะน้องแม่นมิ่มผู้เพ่ยัก
โอ้ยเป็นปลาพุ่นดิ
บอกเป็นปลา กลายพันธุ์แล
น้องวิน้
ว
กลายพันธุ์เป็นปลาพุ่นดิน้องวินเนาะพอแล้ว
กลายพันธุ์เป็นปลาแล้วบ่ งามแท้เฮือนวินนี่ไปขับมาเบิ่งข้างในป่ะไปได้ได้ห้อง
เลย ห้องยังบ่ทันได้นั่นอยู่ทางห้องยังพอแขกเอาเสื้อบ่เอาอีสังไว้
อย่าลืมปิดไฟนะเออนิวเดอร์ไฟไฟเปลืองเลยโอ้
โดย
มาหาลักเปิดตู้หยกตู้เย็นก่อนพี่น้องเลย
พี่ทางในก็ได้ มีอยู่บ่
โอ้ข้างในก็เป็นไฟสีสีส้มเป็นสีนี้ป่ะ
อ่าปรับปรับเสียงได้
โอ้ ปั๊บปั๊บโอ้เป็นเสียงสีได้บาน
เด้ โดย
มันก็ตื่นเท่านั้นแล้วอย่างดี
เด้
ครับอยู่ครับอยู่พี่น้องเลย
เด้
เอ้ยดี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 
เอ้ ยนาวินเนอร์
งามบ่ข้างในงามบ่มีแต่พอแค่แล้วมาอยู่ในฐานเนาะ
ใส่เบิ่งโอ้
เอ้า เอาแล้ว บอกไปว่ามาพ่อกันจะแข่งพี่น้องเอ้ย
เอ้ ยน้ำกินกับบ่มีตู้เปล่า
มาเปิดเบิ่งตู้เย็นเราบ่มีหยัง
สมว่าบ่แขกอยู่ผู้เดียวดีเนาะวิน
สมมาบ่แค่อยู่ผู้เดียวบ่แค่นอนห้องบ่บ่แค่
บ่นอนพุ่นทั้งพุ่น
เออบ่แค่ไอ้เสียประเดิมห้องไง
เพิ่นนอนเตียงบ่แขก ประเดิมห้องมีแต่เสื้อบ่มีแต่เสื้อมีแต่
เหมาะให้ทองคำรับจักหนึ่งเจ็บ
หายทองคำเราจักดิ
แอ
ยังเด้
ดออกมา
ยังบ่ได้ทำความสะอาดเลย
เวฟ บ่มีหยังเลย
มีแต่เสื้อ มีแต่เสื้อ
บ่มีหยังเลยบ่มีไอ้ตอนนี้
เลย นาวินเนอร์
อันนี้บริษัทรถไฟใหญ่เนาะ
บ่ทางในกันพอบุญบ่ได้ใส่ได้ทาสีก็ยังบ่ยืดบ่ยาดอยู่พี่น้องเอ้ย
เอายังสั่นอยู่บ่นี่
ซ้ำอีกเพราะว่าตอนตอนยังตอน
อืมเพราะว่า อันนี้ลองพืชมานี่เนาะ
โดย
ดูดูโอ้เรือนงามเทวินนี่
ใช่ เบิ่งคักแท้อันนี้เด้อ
อะดึงดึงดึง
บ่
อะตึงตึงดึงได้มาบ่ได้พาตุ้ยมาพี่เด็กแต่เอ่อตอนแรกคิดว่าถ้าหนาวเดี๋ยวสิมาพากันมาอยู่พี่เนาะ
เอ้ ย โดย โดย
บ่หนาวจักเทื่อพี่น้องบ่ได้มา
บ่หนาวจักเทื่อ
บ่หนาวจักเทื่อ
มีแต่ฮ้อนว่ะ
มีแต่ฮ้อน
นาวิน
จึ๊บอืมไป
เอ้ ย
ไปเลย จะดอกไว้แขกไปใส่แขกไป
เจ้าไปทางไหนแล้วกินนี่บ่แขกอะ เนาะเอาเอาเอา
ก็หักก็เตยไปนี่
มาเลยกะหัวเอื้อกเลยป้าพามาดิพี่นะ
บ่มักบ่
มักละว่าบ่
มักเฮือนพี่ว่าเฮือนงามมันต่างเฮือนมีตุ้ยดอกเพิ่นเนาะ บ่ ต่างเฮือนตุ้ยดอกกันนี่
เลย
ไปได้ไปยมตุ้ยไปยมตุ้ยผมเย็น
ยัง ยังบ่ได้ทำความสะอาดอยู่สี่หกหกในเด้อเนาะโดยทั้งขี้ฝุ่นพร้อมพี่น้องเอ้ย
มันกี่ฝุ่นเนาะ อ่าถ้าทำความสะอาดประเดียว ตอนเพิ่นทาสีแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย เพราะว่าเพิ่นยังสิมาทาสีอยู่เพิ่นว่า
เพิ่นเดือดแล้วบ่สีได้สีหยัง
ยังบ่ทันได้เลือกอยู่ปะ
อ้าว เอาชีเล่ดำๆป่ะ
เลยพอบุญยังบ่พาไปเรียกแจ๊กเทียเนาะวินเนาะ
ชีเล่ดำ บอก ให้พ่อบุญพาไปเลือกบ่เอาสียังลูก
อาซียังวิน บ่
สียัง
อาซียังเอ้อ
อ้าวเว้ย
มาอยู่บ่
เอาสียัง
ฮะ มาอยู่บ่
สียังบอกดู
อาซียังลูก
จะถ่ายป้าเด้อป้าสีหลอนบ่ได้
หา
จำเดือนแล้วดูดูดูนั่นเด้อเป็นเดือนเด้อ
เอ้ย
ตู้ตู้ตู้นี่นี่
ลูกให้ป้านำบ่วิน
ดูบ่
วินเอ้ย
ไปบ่เมื่อขายของป้าเอาเบียร์มาหลายซ้ำเมื่อคืนนี่
ห่านเอาเบียร์
ไปแก้เอาเบียร์มา อ่าแก้เอาเบียร์มาว่าสิไปขายเบาลาวสาวไทยหนีเมื่อก่อนบ่ได้ขายซ้ำขายไปเด้ไปขายบินได้บ่ดิ
ขายไปได้บัดนี้เนาะ โอวิน
เด้อพี่น้องไปเติมของเข้ามาเล็กน้อยเลยเนาะเพราะว่า
โดย
เดี๋ยวอัน ทางรถมันก็สิไปขึ้นประตูแหละเอาเรามาเป็นทิศเป็นยังไงได้เออแมลงไปดินบุญมาแมลง
โดย ใกล้แล้วข่อยว่าใกล้แล้ว บุญใช่วิน
บุญที่สามบุญ
ฮาน
ทหารพี่น้องบุญกองทัพ
อ๋อไปบ่วิน
ฉลองเจ็ดสิบห้าปีว่าพี่น้องแม่นบ่
โอ้โดย
ได้ไปอยู่บ่
ยังบ่ได้บ่เว้าบุญที่เช้านี่บ่ได้ไปแต่หึงเลยได้ไป
ปีกายนี่ไปอยู่ปีกายนี่แต่บ่ม่วนไปดอกไปตามอ่าภาษาคน
บ่ได้ไปแต่หึงแล้วข่อย ไปตั้งแต
ลูกไง่
ยังอันเป็นชาวพุ
บอก
โดย
ตอนนี้จ้ะ
ตอนนี้แห้งแล้วเลย
ตอนนี้เป็นสาวเฒ่าแล้วปะ
ค่ะค่ะมีวินกับอันนั้นนี่แห้งนั่นแห้งยากพี่น้องเลยแต่สิไปบุญในบ้านนี่ชื่อนี่ก็ยังอันนั้นแหละลืมเลยนะบุญซินนี่
อื ม ชวน ชวนลุงเด้อแบบว่ายืมรถประตูมือสุดท้าย
เนาะ น่า
มือสุดท้าย
ไปบ่วิน
โดย จะเบิ่งการ์ตูนอ้าวมามามาจะเบิ่งการ์ตูนหาอินโจ๊กกันซะ
อยากเบิ่งการ์ตูน เลย
วิน เพิ่นเบิ่งไฟพี่น้องเอ้ย บ่ เบิ่งไฟเจ้าไห้หยังเมื่อคืนนี่เหรอไปตุ้ยว่าเจ้าไห้ เออไห้กินฮอดพี่เชอนี่พี่เชอเอ้ย วินไห้กินฮอดเจ้าได้ ได้กินอันนี้ มันหวานไปจัก อ่าจอกมันมีขี้ฝุ่นนี่ดอกให้อินล่างให้ไป
กินนั่งไงแม่
อาอินล่างให้แน่เสไป อืม เนาะวินเนาะชวนชวนวินไปดินบุญบ่แมลงไปป่าโป่งปังปังบ่วินบ่ ป่าโป่งปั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 งบ่ หืมใช่ทางนี้โอ้บนเดียวเบิ่งไฟป่าลุงเอ้ย นิ้วมึงเนี่ยนิ้วน้องจะเดียวเบิ่งไฟนิ้ว วินเอ้ยเอาหัวบ่ดิเฮ้ยใช่ กลับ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 อุ้ยห้อยน้ำตาแคบอยู่นี่ หืม ไปบ่ไปดินบุญไปเจอบ่ บ่เมื่อขายของน้ำป้าบ่สะบ่ ขายของเอาเงินไปบุญบ่เอาเงินไปดินงานบุญบ่ เอ้ยดุยดุยดุย กลับใช่พ่อบุญจะดิ พ่อบุญไปแล้วบ่ พ่อบุญจารบันไปปะแล้วบ่ หืม ในเงินงามเต้วินนี่บ่ วินในเงินงามแท้พาตุ้ยมาอยู่พี่เด้อ พาตุ้ยมาอยู่พี่เด้อบัดนี้เด้อ เด้อ วินพาตุ้ยมาอยู่พี่เด้อ จะเป็นได้สั่งพี่น้องเลยนี่นี่นี่ยังดูนะ เอาไประวังประตูนี่มือนี่ด้วย มาดิน้องๆถ่ายอีน้องจอกมาให้ไปมาดิน้องถ่ายไปจะได้อีน้องจอกมาให้ ใช้แขกเลยมานั่งพี่ดุมานั่งพี่ดุจะได้ยินมา นั่งนั่งนุ่งนั่งนุ่งอืมนั่งนุ่งน้องแพงน้องบ่ อุ้ยหยอกน้องในดุหยอกน้องนี่หยอกน้องนี่ หยอกได้เลยหยอกเลยอุ้ย อุ้ยเจ้าก็ไป อ่าอ่าหยอกน้องให้จ้าจ้าเอ๋ให้จ้าเอ๋น้อง ไอ้จ้าน้องก็เป็นอันนี้ จ้าอีกดู ยังบัว จะได้อัน อ่าน้องน้องเห็นก็อยากได้น้ำเล็บมือนี่มึงเนี่ยไอเตอร์เห็นให้นะฉันเห็นเป็น
อืมงามแท้อันนี้
<laughs> อือ น้องเขาไปเห็นเอ้ย เอ้ยก็หยอกน้องกับปีนมานี่เอาบ่น้องเอาบ่ เอาบ่น้อง
เด้อ
เอาน้องน้ำทองไม่ได้หรือว่าเอาน้องวิน เอ้ยบ่เอาได้จะน้องน้ำทองไม่ได้นะบ่มีได้พี่น้องเอ้ย น้องเชื่อบ่เอาเอาบ่น้องน้ำนี่เอาบ่นี่นี่นี่น้ำพุงไม่ได้เอาบ่ เอาน้องวินบ่คือเอาน้ำพุงไม่ได้นี่นี่เนี่ยเนี่ยท้องโชนใช่ไหมเนี่ย เอานี่บ่ น้องใช้แป้งอินใช้แป้งให้น้อง
จำเป็นแน่นอน
จะเอ จะเอ
อืมต้อง จีน่ะต้องมู่น่ะ
ฮะตีนถีบหมูอ้าให้ตีน้องบ่บ่ตีน้องลูกน้องถีบไปชื่อ
ดูจีดู
มาสิแกะให้เด้น่ะอินแกะให้ อ่ากินได้เด้อ อย่ากินได้แล้วยันไอห่าน ไอได้ กินหลายนะไอได้ หัวจนหยุ่งจนยองพี่น้องเอ้ยไปงานแต่งเขาก็ได้ เพื่อจะปลุกเพิ่นได้ก็ หายไม่รัดเพิ่นปลุกเพิ่นสิเศร้า บ่ ไปงานแต่งบ่ทันไปงานสวยเลยมื้อนี้ บ่วินบ่เมื่อมตุ้ยบ่มันจังเย็นดอกอยู่นี่มันฮ้อนได้อยู่นี่นะ ใช่ อ้าเจ้ย หึ เปิดพัดลม
น้องดู
ของพ่อแขกนั่นนะของพ่อแขกมันสิปั่นมือพ่อแขกเราบ่ได้ใส่ฮอตตะนางพัดลมกะมีแต่ใบ ปั่น รถขี่ห้างเนาะพัดลมขี่ห้าง <laughs>
ไปลงจีน่า
แม่น
ไปลงจีน่า
แม่นของพ่อแขกนะพัดลมขี่ห้าง น่ะมีแต่ใบพัดมันน่ะปิ่นของกล้องอยู่หั่นน่ะ อย่ามันปั่นมืออย่าไปใกล้เลยเด้อ
อ่า
เออปั่นมือเลยเนาะพี่เนาะ วินเอ้ยปั่นมือบ
น้อง่ น้อง น้อง
น้องเฮ็ดหยัง ให้น้อง
กินน้ำดีวะ
กินน้ำดินบ่น้องกินบ่เป็นน้องกินเป็นแต่นม
น้องกินน้ำ
โดยพุ่นน่ะน้องเบิ่งหลอดไฟเบิ่งนี่เบิ่งนี่
ตกไป
หลอดไฟงามบ่เฮือนอินงามบ่ หึ งามงามพี่น้องเอ้ยเนาะสีขาวเพดานเพิ่นคักคักคักสะอาดหูสะอาดตาเลย จะหน่อยวินหนีมาอยู่พี่แด้นี่ บ่มีไปอยู่กระตูบน้อยวินเด้บัดนี้บ่วิน เอาเด้อ ดูมาอยู่พี่บ่ วินอย่ามาอยู่เฮือนงามบ่ เฮือนงามบ่บ่วินบ่ เอ๊ะ อะเจ๊เจ๊เจ๊วินมาอยู่เฮือนงามบ่ เท่าไหร่ วินอยากดุกเด้ อยากดุกไอ้มันแท้ฉันน้องกระโดดมันแท้ฉันน้องนะพี่
น้องน้องอยากจุกอ่ะ
อืม อยากดุกบ่แต่จะอุ้มน้องบ่
เออ
บ่อุ้มก็อย่าบ่อุ้มอย่าให้น้องเล่นนอนดินก่อนเนี่ยน้องเบิ่งไฟน่ะงามจับ
น้องน้ำใจวะ
งามบ่วินจ้ะ
เราจะน้อง
เฮือนโตคืองามแต่วิน
เนี่ยตัวน้องเจ๊
เฮือนกันโดดฝนหยาดใส่จนเพเบิดเลย
ที่ไหนตัวปีมันด้วย
บ่งามก็วินหันอื้อวินว่ะอื้อ น้องยานวินดินว่ะ
อืม
ขาน้องนี่เก่งได้ขาน้องนี่
จะน้องเจ๊เจ๊
เก่ง
เจ๊
ขาหักได้ลูกขาหักได้อย่าดึงขาน้องแหงเด้อ
ตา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 
อืมลมหำดูลมหำมุ้ยน้องดู ลม ลมดูหอมจัก ดมอยู่หาแข้งกันดมอยู่หา
น้องน้องอยากที่จะพูด
ดมแข้งมาดมมา น้องคือนอนสีชมพูเต้น้องนี่นอนดิเนาะ
น้องอยากที่จะพูด
นี่ตีนเนี่ยตีนยันเด้อตีนยันเก่งแท้
ได้ ได้จะ
ระวังตีนถึกหนาดินเด้อ
คุณตัวใหญ่ที่ว่าคุณ
อืม
คือจนบ้าคุณ
เลย
แม่ แม่ต้องบ้าคุณ
เพิ่งป่าพุ่มนี่น้องเดียวเบิ่งดอดไฟนะ ดอดไฟงามบ่ใช่
ต่อไปน้ำมือ
แพงน้องในแพงน้องในบัดนี้ แพง อือ แพงกันแท้แพงกันแท้
แม่นอนน้ำน้อง
นะแพงน้องแพงน้องอันนอนน้ำน้องบ่นอนน้ำน้องบ่ ระวังเต็งน้องนะลูกระวังเต็งน้องเด้ยังไม่ยังไม่นี่นี่อ่ะแพ้ลูกอ่ะ เสียงพอแขกมาเด้อเสียงแขกมา แขกเรามาไล่วินเมื่อนอนน้ำไม่ตุ้ยเด้อมากันสินอนอยู่พี่บ่เนี่ยมา นอนแพงน้องมานี่ แพง จุ๊บอืม แพงว่าวินเนี่ยแพงว่า
น้องอยากจะ น้อยน้องจะไป
หืมเห็นยังเห็นยัง แขกมาแขกมาเอิ้นแขกดู
เจ๊
น้องมาพี่ใด
จังบ้าพี่ไร
แขกมาแขกมา แขกไขประตูไปเบิ่งดูไปเบิ่งดู
อยู่ตาด้วย
เออน้องอยู่ถ่าเด้อ น้องอยู่ถ่าเด้อ ปัง เอ้ย มาบุกห้างพ่อแขก <laughs> นดิน น้องมาดินได้บ่นี่ใช่น้องมาดินเฮือนพ่อแขกได้บ่นี่ใช่ น้องขี้ให้พ่อแขกว่ะ ให้ยัง ให้ยังพ่อแขก น้องอยู่มือดินอ้าวน้องอยากแพงดินเนี่ยน้องก็จับมือดินนะ ใช้อินนะเออดินอยู่ ไปชวนชวนวินเมื่อปะชวนวินเมื่อนอนนอนตุ้ยผู้ปะจังเย็นปะ
เออ
เนาะเดี๋ยวเราจะเมื่อนตุ้ยเนาะ เอาเอาสาพี่น้องเลยพาวินเมื่อนอนน้ำตุ้ยพี่นะป่านนี้จังเย็น
นี่
น้องยันนี่ชื่อก็ได้ น้องวินยันนี่ชื่อกะ อ่ะนี่มาแพงนะ อืม อ่าพี่น้องไอ้น้องแมงเชื่อก็จะขอจบคลิปไปแล้วเนาะมาดินน้ำวินหน่อยนึงก็เมื่อเปิดห้านได้พี่น้องเอ้ยหรือว่าพาวินมาเปิดห้านน้ำบ่เมื่อบ่ เมื่อบ่พาวินมาเปิดห้านน้ำบ่ดุ
น่ะน่ะ
แพงแพง เออมาสมาใส่อุ้มน้องมา โดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่ะลาพี่น้องกันจ้ะลาพี่น้องปลาดุงกัน สบายดี สบายดีโดยพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อเนาะพบพ่อกันคลิปหน้าเด้อวินเด้อมื้อนี้ดินน้ำวินก่อนพาวินมาน้ำตุ้ยกันพี่น้องเลย ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> หน้าหมูได้ดิ